สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา วันที่ ยี่สิบห้า เดือนหก ปีหกแปด นะครับผม นะงวดก่อนนี้ งวดก่อนนี้นะครับ ไม่มาทุกคน นะไม่มาเลยนะ ผมให้เจ็ดกับแปดนะ เจ็ดกับแปดออกมาสองหกแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่ง ไม่เข้าเลยทุกคน เน้นแปดสองออกมา เอ่อ มีเจ็ดสองแปดสองออกมาหกสองสองหก แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งออกมาหนึ่งหนึ่ง ขอวางต่อนะครับนะ ขอวางต่อเด้อ งวดที่แล้วนี่ขอโทษขอไปด้วยนะครับ มาดูของวันนี้กันต่อนะครับผมนะงวดนี้นะครับหกกับเจ็ดนะ หกกับเจ็ดนะครับก็จะมีหกสาม หกสี่หกศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดศูนย์กันนะครับหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง หกเก้านะครับผมแล้วก็หกแปดนะ หกเก้าหกแปดเอาเอาหกมา ฟันหกนะครับหกสามนะหกสี่หกศูนย์ แล้วก็เจ็ดสาม หกสามหกสี่หกศูนย์เจ็ดสามนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นสามตัวสามตัวนะครับหกสามสี่ หกสามศูนย์หกสามหนึ่ง หกสี่ศูนย์หกสี่หนึ่ง แล้วก็หกศูนย์หนึ่ง นะสามตัวนะเน้นที่หกนะ วันนี้ก็ได้เท่านี้นะครับผมนะ หกกับเจ็ดได้ห้าหกเจ็ดแหละตัดห้าทิ้งไม่เอาห้ามา ไม่ได้เอาห้ามา ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ